สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 29 นะครับ คลิปนี้ผมจะมาจัดการในส่วนที่เป็นการแจ้งซ่อมนะครับของพนักงาน ตอนนี้ระบบเราอยู่ที่หน้าของพนักงานนะครับ ในส่วนที่เป็น employee นะครับ โอเคครับ เราจะมาทำในปุ่มที่เป็นเมนูแจ้งซ่อมนะครับ ก่อนอื่นเราไปที่โปรเจกต์งานของเรานะครับ เราต้องไปทำตัวที่เป็นโมเดลของเราก่อนนะครับ ในส่วนที่เป็นโมเดลนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเซฟไฟล์ของ building ครับสักไฟล์หนึ่งมานะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ไปคำว่า save as นะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าrepair นะครับ ตรงนี้ repair นะครับ แล้วก็กด save โอเคครับ พอเรากด save เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะมาปรับแก้ในส่วนนี้นะก็จะคือ class นั่นเอง class เปลี่ยนเป็นคำว่า repair นะครับ extend model นะครับ ตามด้วยตารางอะไรนะครับ อันนี้ถ้าทุกคนไม่ชัวร์นะครับ ให้ไปที่ฐานข้อมูลของเรานะครับ ที่เป็น php myadmin นะครับ ก็ไปที่ตารางที่เป็นคำว่า repair นะครับ เราจะรู้ว่าเราเก็บอะไรไว้บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวที่เป็น repair นะครับ แล้วก็ไปที่ structure ของเขานะครับ ตรงนี้ โอเค ผมก็จะทำการก๊อปมาใส่นะครับ เป็น table repair นะครับ แล้วก็ primary key เป็น ID ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ fillable นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น UID นะครับ ในส่วนที่เก็บคนที่แจ้งซ่อมนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ วรรคไปแล้วก็แบบนี้นะครับ ลูกน้ำแล้วก็ single quote แบบนี้นะครับ ก็ทำEQID ก็คือจะเป็น equipment ID ก็คืออุปกรณ์ที่แจ้งนั่นเองนะครับ เป็น FK พวกนี้ก็เป็น foreign key นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจอยกันทีหลังนะครับ แล้วก็ rname นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ serial number นะครับ ให้ทุกคนทำแบบนี้ให้ครบนะครับ อย่าลืมนะครับ ในส่วนที่เป็นลูกน้ำแล้วก็ single quote นะครับ อย่าลืมใส่ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ในตัวคั่นกลางระหว่าง field แต่ละ field นะครับ ตรงนี้ โอเค serial number โอเคครับ ถึง technician ID นะครับ ตรงนี้ โอเค เราได้เสร็จแล้วนะครับ ตัวที่เป็นของ repair นะครับ ตัวโมเดลก็คือการเชื่อมต่อกับตารางฐานข้อมูลนั่นเอง ต่อมานะครับ ในส่วนต่อไปที่เราจะทำก็คือ controller ของ repair นะครับ ก็คือการแจ้งซ่อม ผมจะเอาตัวอย่างมาจาก building เหมือนกันนะครับ controller แล้วก็ไปที่ save as นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า repair controller นะครับ ตรงนี้ เปลี่ยนหลังจาก building นะครับ ให้ทุกคนสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ Repair controller นะครับ ก็คือตรงนี้ โอเคครับ พอเราแล้วก็กด save ไปเลย พอ save เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับมาเปลี่ยน อย่าลืมนะครับ ด้านบนตรงนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรามีการเอาไฟล์ที่เป็นต้นแบบมา save as แต่ถ้าเราสร้าง controller ด้วยที่เป็น CLI หรือว่าทำเขาเรียกว่าสร้าง gen ให้ใหม่ มันจะตั้งให้เองเลยนะครับ ตรงนี้ ผมทำวิธีแบบนี้นะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับผม repair controller นะครับ extend controller ตรงนี้ แล้วก็ตัว middleware เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เรายังไม่ได้ใช้นะครับ เราใช้แค่ฟังก์ชัน index ก่อน ในส่วนนี้คือของฟังก์ชัน index นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการลบออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ return ให้มันเป็นแค่ return data ปกติ โอเค แล้วก็ในส่วนที่เป็น data นะครับ เท่ากับ building ตรงนี้ให้เป็น repair นะครับ ของที่เป็นโมเดล ตัวนี้ มันก็จะทำการ import use ใช้ตัวที่เป็นของตาราง repair นะครับ กด save ไปนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ ในส่วนที่เป็น web.router นะครับ router นะครับ ในไฟล์ router ของเรานะครับ ตรงนี้เราจะทำการ set route ไว้ก่อนนะครับ ตรงที่เป็น route แล้วก็ web.php นะครับ ตรงนี้ ผมจะก๊อปมา 1 แถวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ผ่านตรงนี้นะครับ เราไปดูที่เมนูด้านบนนะครับ เวลาเราคลิกไปที่ตัวที่เป็น repair นะครับ แจ้งซ่อมนะครับ มันจะ slash ด้วย repair แบบนี้ employee slash repair นะครับ เราก็เอาตรงนี้มาวาง แล้วก็ในส่วนที่เป็น class controller ของเขานะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวที่เป็นคำว่า repair ที่เราได้ทำ controller ไว้นะครับ นี่นะครับ repair controller ตัวนี้ แล้วก็ class index เพราะเราใช้ของ class index นะครับผม โอเค เราลองไป refresh หน้าตัวที่เป็นแจ้งซ่อมใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเข้า login ใหม่ มันน่าจะดีดออกไป ไปที่เมนูแจ้งซ่อมนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ Data ที่เป็น array มันยังไม่มีอะไร เพราะเรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลอะไรมา ต่อมานะครับ ในส่วนที่เป็นข้อมูลนะครับ ตรงนี้ในตาราง repair นะครับ เดี๋ยวผมจะ gen ไว้ 1 อันก่อนนะครับ โอเค ผมลอง insert นะครับ ตัวนี้ UID นี้ครับ เป็น 1 นะครับ เป็น 1 นะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ serial number นะครับ แล้วก็ detail แล้วก็ building ID ก็คือตึก ใส่เป็น 1 อันนี้ชั้น แล้วก็ห้อง SID ก็เป็น 1 นะครับ แล้วก็ head 1 อันนี้ 1 โอเค ใส่เป็น 1 1 ให้หมดก่อน ให้มันมีข้อมูลจำลองไปก่อนนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วต่อมานะครับ เรามาดูนะครับ เรามากด refresh เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะมาแล้วนะครับ data ตรงนี้ แต่ในส่วนนี้นะครับ ไอตัวที่เราจะมาทำในคลิปนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือตาราง status ตาราง status นะครับ ก็จะเป็นสถานะในการแจ้งซ่อมนะครับ แต่ในฝั่งแอดมินผมไม่ได้ทำเพิ่มลบแก้ไขให้นะครับ เพราะว่าในส่วนนี้มันจะต้อง fix status ไว้ชัวร์ๆนะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยน status หรือว่าเพิ่มลบแก้ไขไปนะครับ ระบบมันจะ status มันจะคลาดเคลื่อนแล้วก็จะผิดพลาดไปหมด ตรงนี้เราเลยมาเซตในฐานข้อมูล status ว่าให้มัน 1 2 3 4 แค่นั้นพอนะครับ ว่าอันนี้คือการรอ นี่คือการแจ้งซ่อมแล้ว แล้วก็ cancel แล้ว คือเราจะเซตไว้ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมาไปที่ insert นะครับ ตัวที่เป็นตารางที่ชื่อว่า status เราจะมาเซตไว้ที่ s_status นะครับ ไปที่ insert ด้านบนเลยนะครับ ตรงนี้ในส่วน status id ตรงนี้นะครับ มันเป็น primary key มันเริ่มจาก 1 อยู่แล้ว แล้วก็ s status ตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนให้เป็นคำว่า waiting นะครับ ก็คือการรอนะครับผม รอดำเนินการนั่นเอง Waiting แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับ อันที่ 2 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น task นะครับ แล้วก็ assign แล้วก็กด go ไปนะครับตอนนี้มันก็จะมี2 status เสร็จแล้วนะครับ มี waiting กับ task assign แล้วก็ insert ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ status ที่ 3 กับ status ที่ 4 นะครับ status ที่ 3 ก็จะเป็น repair นะครับ in process นะครับ ตัวนี้ in progress นะครับ กำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นเสร็จสิ้นนะครับ successfully นะครับ Successfully ไม่แน่ใจว่าผมพิมพ์ถูกหรือเปล่านะครับ โอเค successfully ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด go ไป แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น cancel นะครับ นี่คือยกเลิก โอเคนะครับ ก็จะได้มา 5 status นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น waiting นะครับ ก็คือรอนะครับ แล้วก็อันที่ 2 คือการมอบงานให้ช่างนะครับ ก็คือ assign นะครับตัวนี้ แล้วก็อันที่ 3 ก็จะเป็น repair in progress นะครับ ก็คือในส่วนนี้มันก็จะทำการดำเนินการอยู่ แล้วก็อันที่ 4 ก็คือ successfully นะครับ ก็คือเสร็จสิ้นแล้ว อันที่ 5 คือ cancel คือยกเลิก โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเปลี่ยนการเซตไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะทำการในการส่วนที่เป็นจอยตาราง แล้วก็เอามาโชว์ในหน้าที่เป็น repair นะครับ ว่าไอตัวคนที่แจ้งซ่อมในฐานข้อมูลจำลองเนี่ยมันต้องจอยตารางอะไรบ้าง ก็จะมีในส่วนที่เป็นของ equipment นะครับ ก็คืออุปกรณ์ แล้วก็ตัวที่เป็น building ก็คือตึกนะครับ ที่มาจอย 2 ตารางนี้ แล้วก็ UID ก็จะเป็นตารางของ user นั่นเองที่มีคนแจ้งเข้ามา โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ